สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น Kobelco SK 200 รุ่น 10 หรือว่า YN15 หรือว่าเจ้ามาร์คเทน หรือว่าน้องมาร์คเทน เล่นสุดบูมครับ แหม เปิดบ่อใหม่ เกือบๆ ไร่พี่น้อง โอ้ ชั่วโมงการบินสูงจัดคันนี้ ดินก็สวยครับ ดินทราย ดินทรายปนแดงนะ ทรายแดง ร็อกกี้ตั้งรับครับ 195 โอ้โห นี่ครับ ลงลึกสุดบูมเลย แล้วก็ดึงมาครับนะ วันหนึ่งก็ 150 เที่ยวครับ 160 เที่ยว รถระดับ 200 เนาะ หรือว่า 21 ตันกับ 700 กิโลกรัม 4 มิลครับ กล้องหลัง ไฟท้าย ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ เบาะสุญญากาศ สวิตช์ตัดนะครับ เก๋งนิรภัย เครื่องยนต์นั้นใช้ฮีโน่ครับนะ สำหรับรุ่น 10 ตั้งแต่รุ่น 8 เนาะ แต่ซูเปอร์มาแล้วนะครับ ใช้แต่ฮีโน่ครับนะ ถ้าเป็นมาร์ค 1 ถึงมาร์ค ใช้มิตซูนะ 6D31 6D34 มาร์ค 6 โอ้ ตัดนาทีเดียวก็เต็มเนาะ รอรถมาก่อน ร็อกกี้ครับ <laughs> เอ๊ะ ร็อกกี้คันนี้หายไปนาน K7V นะครับ 155 พลังม้าสำหรับฮีโน่ ปั๊ม K7 ตัวเดินคายาบ้า 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับปุ้งกี๋ของเขา 4 มิล ดูแลโดยอาริยะครับ 11,000 ชั่วโมงครับ ยังหล่อเฟี้ยวอยู่ เอา ตักไปแล้วหนึ่งอุ้ม อุ้มที่สองครับ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงก็มีฟัง เอา สามอุ้ม โอ้ เอาหน้าดินก่อนครับ หน้าดินทรายก่อน โอ้ อย่าให้ตกน้ำเยอะนะ เสียดาย ดินน่าจะเป็นพันเที่ยวนะ ตักอีกประมาณ3 วันนะ โอ้เดินทางเข้ามานี่ลึกเหมือนกันไหมน้อง ถ้ารถต่ำๆนี่ไม่ได้นะ อ๋อร็อกครับร็อกไปแล้ว ข้างล่างก็มีเหนียวนิดๆแต่ว่าดึงเอานะ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก สามแฉก โอ้ไม่มีเหล็กนะเสริมสามแฉกเฉยๆ ก็ถือว่า รุ่น 10 ผลิตเป็น Super XM นะแล้วก็จะเป็น YN12 แล้วก็เป็น YN15 ครับ แต่ตัวนี้น่าจะ serial ต่ำ เพราะว่าออกแรกๆก็จะ ใช้งานไปเยอะ อายุอานามไม่ต่ำกว่า5 ปีนะ 5-6 ปีแล้วน้อง ยืดสุดแขนนี่โอ้จริงก็ ลงลึกประมาณ6 เมตรนะครับ ฝุ่นไม่น้องเลย ผมต้องใช้แมสนะโรโบคอปตั้งรับครับ CHK รีดมาได้210 ตัวครับสำหรับโรโบคอป อีสุของมันเร็ว แต่ JO5E TG ก็รีดได้155ครับสำหรับรถขุด ขนาด จริงตามคู่มือก็20 ตันเนาะ แต่ถ้าน้ำหนัก ตามตาชั่งนี่โอ้ เบียดเบียด22นะ อ่ะ ว่ากันไปครับ ประหยัดก็เทียบกับรุ่น8นะ บูมอาร์มแข็งแกร่งครับ <laughs> เอา ราคาดินก็น่าจะ200 กว่าบาทนะพร้อมดัน ค่าตักก็อยู่ประมาณ100ครับ ตัก100 เที่ยวก็10,000ตัก1,000 เที่ยวก็100,000เชื้อเพลิงก็ หักกันไปครับนะ ประมาณวันละ 3,000 หรือ 3,500 พี่น้องเอ้ย ฝุ่นครับฝุ่น โอ้โห เดี๋ยวจะหลบไปทางไหน ลมมาด้านนี้ครับ เป็นไร ผมยังใส่แมสมาอยู่ ยังไหวครับ ยังไหว อีซูเดก้าครับ นี่อันนี้เขียนว่า 27 แต่ไม่ใช่นะ เดก้าก็มี 195 กับ 210 6H และ 6HE อ่ะ สองอุ้มครับ เครื่องก็ยังเพราะอยู่นะ สาม โอ้ ดินไม่เป็นดินสมอง ดินสวยมากครับ ทรายแดงเลยนะ ดินร่วนทรายปนแดง เฮ้ย แดงทราย เอา ร่วนปนทรายพี่น้อง นี่น้ำออก ไปแล้วครับ เอ้ว่าพายุเข้านะ โซนบุรีรัมย์ ดูผลงานครับ นี่ดูนะ ไม่ธรรมดาครับ ฝีมือน้องบูม น้องบูมแก้วสง่าครับ หรือว่าตาตุ๋ย ปลาตุ๋ยหามน้ำเต้าครับนะ ช่วงนี้ไม่เห็นเลย สงสัยไปอยู่อำนาจเจริญครับ เสี่ยบอลเสี่ยเบียร์ ไปนู่นเลย สาวกโคมัตสึครับนะ โคกหนองนา เอาดูครับดู โอ้ ไอ้ชัน นี่ขุดแบบบ้านๆ พี่น้อง ว่ากันไป สนใจก็อาริยะจัดให้ครับ สำหรับ kobelco จะเป็น SM หรือว่า Mark 10 นี่ก็ถ้าตัวท็อปก็น่าจะ 4 ต้นๆ ครับนะ ถ้า SM ก็ 3.7 นะครับ 140 ก็ 3.2 แล้วมี 7 ตันครึ่งแล้ว 3 ตันครึ่งครับนะ เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง รถไม่มาสักที โอ้ มาแล้วสองคันนะ เดี๋ยวเล่นให้อีกสองคันครับ นู่นมาแล้ว โอ้ ต้นไม้สวยรอบๆ เนี่ย อากาศดีครับ ออกซิเจนเยอะ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งครับ เอื้อมสุดแขนเลย ร็อกแพ็คคู่ครับ ร็อกเล็กร็อกใหญ่ รถดำก็ทำมาหากินไปครับนะ เลี้ยงครอบครัว เที่ยวละ100น่าจะประมาณ130 140 บาท120 บาทก็130ก็10เที่ยวก็1,300ได้คนละ20ก็2,000กว่าครับนะ2,600หักค่าใช้จ่าย1,000ก็เหลืออยู่วันละพันนะครับ 1,200 1,300 1,400แล้วแต่บางวันไม่ได้วิ่งก็ไม่ได้ตังค์ครับนะ เพราะว่า <laughs> เป็นอาชีพอิสระครับนะ ชายอิสระอวสันพี่น้องเอ้ย ก็ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปครับนะ ส่วนรถขุดก็จะได้เยอะหน่อย อันนี้ก็วันละ เฉลี่ยวันละ 7,000 น่าจะได้ครับนะ เอาร็อกไปละ เอฟหน้าหลังนะครับ เสียง K7B นี่ ก็จะมีครางอยู่นะ โอ้มากันเยอะเลยกันเนี่ย สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ดูนึกว่าไม่ถึง11,000 ชั่วโมงไหมน้อง เครื่องสุดแขนเลย โอ้เริ่มจะไม่ไหวแล้วอากาศร้อนมากครับ สนใจ32สาขาทั่วประเทศสำหรับอาริยะนะครับ ดูแล kobelco สุดๆไปเลย เวลาหมดหมดเวลาครับ อ๋อ ระวังบันท้ายนะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ